สามถึงสี่ คนเนี่ยปอนคิดว่าเซตเนี้ยก็คือคุ้มนะที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือไข่เจียวกุ้งนะครับ อืม กุ้งหนึ่งตัวเลยปลากระพงทอดราดน้ำปลากันนะครับ อืมกรอบมาก สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Pondphongthep นะครับวันนี้ปอนมาอยู่ที่ชายหาดปราณบุรีนะครับวันนี้ปอนจะพาทุกคนมาทานร้านอาหารร้านหนึ่งที่ปราณบุรีคือปอนมาปราณค่อนข้างบ่อยแล้วทีเนี้ยได้ลองมาทานร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งติดกับวิลล่ามาล็อกชื่อครัวต้นโตคือที่เนี่ยอาหารเขาอร่อยมากเป็นร้านที่แบบเป็นร้านธรรมดานะครับแต่พอเข้าไปทานแล้วคืออาหารเนี่ยเขาอร่อยทุกอย่างเลยทุกคนแล้วแบบอาหารเขาให้เยอะด้วยวันนี้ปอนก็ได้มาเที่ยวหัวหินก็เลยเลยมาที่ปราณบุรีขับจากหัวหินมาโดยประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับพอขับมาปุ๊บเราก็จะเจอกับชายหาดปราณบุรีเลียบชายหาดมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับวิลล่ามาล็อกขับเลยวิลล่ามาล็อกมานิดนึงก็จะเจอร้านติดกันเลยครับจอดรถได้หน้าร้านเลยครับเดี๋ยวเราก็จะไปสั่งอาหารกันนะครับเพราะว่าเราเริ่มหิวกันแล้วไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นั่งในร้านแล้วนะครับแต่ปอนเลือกเป็นโซน outdoor นะทุกคนที่นั่งของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกเป็นโซน indoor กับ outdoor อันนี้ก็เลือกเป็นโซน outdoor เนาะเพราะว่าวันนี้อากาศดีมากคือไม่มีแดดเลยค่อนข้างที่จะมีฝนด้วยแต่ว่าฝนยังไม่ตกเราก็เลยมานั่งตรงโซน outdoor ที่เป็นริมชายหาดแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากลมดีมาก คนเราก็จะมาเริ่มสั่งอาหารกันนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูที่เปิดมาทุกครั้งที่มาเนี่ยเป็นเหมือน special ที่จัดเป็นเซตให้ทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นเซต A เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับแล้วก็จะได้ต้มยำรวมเป็นหม้อไฟนะแล้วก็จะมีหอยตลับผัดพริกเผานะครับแล้วก็มีไข่เจียวปูกะเพราปลาหมึกส้มตำไทยแล้วก็ข้าวหนึ่งโถนะครับอันนี้เซตสำหรับประมาณ สามถึงสี่ คนเนี่ยปอนคิดว่าเซตเนี้ยก็คือคุ้มนะจากราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือคิดว่าแบบเซตเนี้ยสั่งเซตเดียวก็คืออิ่มสำหรับผู้ที่มาแบบ สามถึงสี่ คนนะครับเซตแนะนำต่อไปเป็นเซต B นะครับก็ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทจาก ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาเกี๊ยวกุ้งหมูนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนูแนะนำต่างๆนะครับคือที่เลือกสั่งเป็นเซต A เนี่ยเพราะว่าโดยปกติแล้วที่มาก็คือจะสั่งอาหารที่เป็นในเซตในไลน์นี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มในสิ่งที่เราไม่เคยสั่งมาอยู่ประมาณสองอย่างนะครับนี้เราก็เลยแบบมาลองชิมดูว่าแบบจะอร่อยไหมนะครับเคยมาแล้วแล้วก็ กินอยู่ประมาณห้าครั้งแล้วครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้านะครับอร่อยทุกอย่างจริงๆตอนนี้อาหารเราก็เริ่มมากันแล้วนะครับเรามาลองที่อย่างแรกที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือไข่เจียวกุ้งนะครับ ไข่เจียวกุ้ง เดี๋ยวลองทานกับข้าวเลย อันนี้ก็ขอทานกับซอสนิดนึงนะครับ อืม กุ้งเป็นตัวเลยผัดถึงกุ้งแบบเต็มๆเลยครับ ต่อมาเราก็จะมาลองชิมปลากระพงทอดราดน้ำปลากันนะครับ กรอบมาก นะครับ จะทานกับน้ำจิ้มนะครับ เขาก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน เป็นน้ำจิ้มแบบนี้ครับ หืม กรอบมาก ปลากระพงตัวใหญ่มาก ต่อมาเราลองมาชิมหอยตลับผัดพริกเผานะครับ หอยตัวใหญ่มาก <laughs> คือปกติไม่เคยกินหอยตลับผัดพริกเผาเลย เคยกินแต่หอยลายผัดพริกเผา อันนี้ก็ลองชิมเป็นหอยตลับกันบ้างนะครับ เหมือนเนื้อหอยมันจะแบบหนึบกว่าหอยลายนะ น้ำพริกเผาของเขาไม่เผ็ดมาก แล้วก็กำลังดี มีรสชาติออกหวานๆนะครับ ต่อไปกะเพรา อันนี้ที่เราสั่งไปในเซตก็คือเป็นกะเพราปลาหมึกนะครับ อันนี้ปลาหมึกตัวใหญ่มาก โชว์ให้ดู ปลาหมึกสดมากครับ แล้วก็แบบปลาหมึกคือหนึบมาก อืม อร่อย ต่อมานะครับ แล้วก็จะลองชิมปลากระพงผัดฉ่านะครับ เนื้อปลากระพงใหญ่มาก เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติกันนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ก็ยังไม่เคยสั่งมาเลยนะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรก อืม อร่อย คือเนื้อปลาเขาดีมากเลยอ่ะ เขาให้ชิ้นใหญ่ด้วย มีความเผ็ดนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศดีมาก เผ็ดกำลังดี อืม อร่อยครับ ต่อมาเรามาชิมส้มตำในเซตกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตำไทยนะครับ นี่ อันนี้คือสั่งเผ็ดน้อยไปนะครับ เพราะว่าเรากลัวเผ็ดเกินไปแล้วเราจะกินไม่ได้นะครับ อืม อร่อยเนาะ ส้มตำอร่อย เผ็ดกำลังดี ดีที่สั่งเผ็ดน้อยไป ต่อมาเรามาชิมต้มยำนะครับ ต้มยำในเซตก็คือเป็นต้มยำรวมทะเลนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำข้นนะ เราลองชิมอะไรในต้มยำดี ชิมปลาหมึกแล้วกัน นี่ครับ ปลาหมึกตัวใหญ่มาก หืม ต้มยำอร่อย รสชาติแบบถ้าไม่สบายซดแล้วแบบน่าจะหายเลย โล่งคอมาก ปลาหมึกก็สดมาก อย่างว่าเขาเป็นร้านที่แบบอยู่ติดกับทะเลนะครับ ก็คือวัตถุดิบของเขาก็จะค่อนข้างที่จะสด ต่อมาเรามาลองสิ่งที่มาทะเลแล้ว ที่ไม่เกี่ยวกับพวกเลย และไม่ได้เป็นซีฟู้ด ปีกไก่ทอด อันนี้สนองความต้องการของเราเอง ไก่ทอดอร่อย ทำไมไก่แถวทะเลตัวใหญ่ชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อย ถ้ามีข้าวเหนียวมีน้ำจิ้มแจ่วนี่แบบโอ้เลิศ อร่อยทุกอย่างครับ คือร้านเนี้ยของเขาสดทุกอย่างเลยนะ ราคาเขาอะเป็นราคาที่แบบราคาดีมากๆ เขาเป็นร้านธรรมดาแล้วแบบรสชาติเขาดีมาก คือรสชาติแล้วก็คุณภาพของอาหารเนี่ยดีเกินราคามากๆ อร่อยทุกอย่างแล้วก็คุ้มค่ามากครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อิ่มมากเลย ปอนกินแบบจัดการเรียบเลยครับตอนนี้ <laughs> แต่จริงๆแล้วคือมากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ก็คือก็ช่วยกันกินคือคือกินคนเดียวเนี่ยไม่มีทางหมดแน่ๆ สรุปได้ว่าร้านเนี้ยคือเป็นร้านที่ปอนอยากจะแนะนำสำหรับคนที่มาเที่ยวปราณหรือว่าหัวหิน คือจากหัวหินเนี่ยขับรถมานิดเดียวเองครับ ก็เป็นร้านที่แบบชิลๆแล้วก็อาหารอร่อยคือไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วที่สำคัญคือราคาถูกมาก คือทั้งหมดเนี้ยที่ปอนสั่งมาแค่พันหกร้อยกว่าบาทเอง คือถือว่าถูกมากๆเลยนะทุกคน ปอนก็อยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย